ขออนุญาตทำความเข้าใจเกี่ยวกับคดีที่ป้าแต๋นจะโดนนิดนึงนะครับ คือตอนนี้หลายสื่อนะครับ แล้วก็หลายคนยังเข้าใจผิดว่าป้าแต๋นเนี่ยโดน 2 คดีนะครับ หรือว่า 2 ข้อหา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับ ป้าแต๋นโดนแค่ข้อหาเดียวนะครับ ก็คือตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 150 ทวินะครับ ก็คือความผิดเกี่ยวกับศพเนี่ยนะฮะ ก็คือหมายถึงว่ามีการเคลื่อนย้ายศพนะครับ ก่อนการชันสูตร หรือว่าทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งในข้อหาเนี่ยมันมีโทษสูงสุดนะครับ คุก 2 ปี ปรับ 40,000 นะครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ส่วน มาตรา 83 เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดหรือว่าไม่ใช่ข้อหานะครับ มาตรา 83 เนี่ยเขาใช้กรณีที่ความผิดเนี่ยได้กระทำขึ้นตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นตัวการร่วมกันนะครับ หรือว่าแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยของป้าแต๋นเนี่ยเขาโดนแค่ข้อหาเดียวนะครับ ก็คือตามมาตรา 150 ทวิตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ส่วนมาตรา 83 ไม่ใช่ข้อหานะครับ เป็นเพียงมาตราที่เขานำมาใช้ เพราะว่าเขามองหรือว่าอาจจะมีเหตุให้เชื่อได้ว่าทางป้าแต๋นเนี่ยช่วยลุงพลในการกระทำความผิดนะครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยนะฮะก็ต้องดูว่าทางลุงพลเนี่ยจะหลุดข้อหาหรือเปล่า ถ้าหากว่าลุงพลหลุดข้อหาเนี่ยป้าแต๋นก็หลุดด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าลุงพลไม่หลุดเนี่ยป้าแต๋นก็ยังไม่แน่ว่าจะโดนข้อหาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะต้องดูพฤติการนะครับ หรือว่าดูรายละเอียดว่าทางป้าแต๋นเนี่ยเขาไปเกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าไปช่วยลุงพลในการย้ายศพด้วยหรือเปล่า อันนี้สมมุตินะฮะว่าถ้าสมมุติว่าลุงพลเนี่ยเขาโดนข้อหาจริงๆ ก็ต้องไปดูว่า ทางป้าแต๋นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามาตรา 83 เนี่ยมันหมายความว่า ทางป้าแต๋นเนี่ยไปช่วยลุงพลนะครับในการกระทำความผิดในการเคลื่อนย้ายศพอาจจะไปช่วยยกศพหรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นตามมาตรา 83 นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นตัวการร่วมกันในการกระทำความผิดนะครับ ส่วนกรณีที่ป้าแต๋นเนี่ยจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยครับ ก็อาจจะต้อง รอดูอีกทีนะครับ ว่าทางตำรวจจะ มีเงื่อนไขในการประกันตัวหรือเปล่า หรือว่าจะมีการ ควบคุมตัวหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ยังผมไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับ เป็นดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่อย่างไร ก็แนะนำทางป้าแต๋นว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนะครับมีทางออกนะฮะถ้าหากว่ามีการ ควบคุมตัวหรือว่าประกันตัวเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าก็ยังไงก็เตรียมหลักทรัพย์ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ทางตำรวจไม่น่าจะมีการควบคุมตัวนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานะครับ คดีลักษณะนี้นะฮะผู้ต้องหานะครับไม่ได้มีการหลบหนี แล้วก็ไม่มีหมายจับส่วนใหญ่ก็ไม่มีการที่จะควบคุมตัวนะครับ ยังไงก็รอติดตามวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 4 กันยานะครับ เวลา 10 โมงนะฮะทางป้าแต๋นก็อาจจะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาตามที่เป็นข่าวนะครับผม